ก็เป็นวันที่เหนื่อยมากเลยครับเพื่อนๆก็จริงๆก็ไม่มีอารมณ์ทำคลิปนะครับแต่ก็มีใจที่อยากจะทำนะครับไปเข้าเรื่องกันเลย Yamaha SZR660 มอเตอร์ไซค์เฟรมอลูมิเนียม 5 วาล์วที่โลกลืมสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราอีกครั้งครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่โคตรล้ำแต่ดันเกิดผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยจนกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่โลกลืมไปซะงั้นเชื่อไหมครับเพื่อนๆว่าครั้งหนึ่ง Yamaha เคยสร้างรถสูบเดี่ยวแต่ใช้เฟรม Delta Box อลูมิเนียมโคตรเทพแถมยังใช้เครื่องยนต์ 5 วาล์วมันคือตำนานที่ชื่อว่า Yamaha SZR660 ปี 1995 ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าช่วงยุค 90 เนี่ยมันมีกระแสรถแข่งที่โคตรจะมันในยุโรปมันคือการแข่งขันรถสูบเดี่ยว เขาเรียกมันว่า Super Single หรือ Super Mono มันได้รับความนิยมมากจนมีการจัดแข่งรายการใหญ่ๆอย่าง Sound of Single SOS เลยนะครับค่ายยุโรปที่บ้าพลังกันสุดๆทั้ง Ducati Super Mono ที่เป็นรถแข่งหรือแม้แต่ Bimota BB1 ที่เอาเครื่องยนต์ BMW มาใส่และนี่แหละครับคือฉากหลังที่ทำให้ Yamaha SZR660 ถือกำเนิดขึ้นครับเพื่อนๆมาดูตัวรถกันหน่อย SZR660 คันนี้มันไม่ใช่รถที่เกิดในญี่ปุ่นแต่มันเป็นโปรเจกต์รถของ BelgardaYamaha หรือ Yamaha อิตาลีพูดง่ายๆคือเกิดมาเพื่อลุยตลาดและสนามแข่งยุโรปโดยเฉพาะเลยครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ใช้พื้นฐานจาก XTZ660 Tenere แต่จูนมาใหม่เป็นลูกสูบขนาด 659 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำที่เจ๋งคือมันยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha ด้วยฝาสูบ 5 วาล์วฟังไม่ผิดครับสูบเดียวแต่ 5 วาล์วครับเพื่อนๆพละกำลังอาจจะดูไม่เยอะแค่ 48 แรงม้าแต่แรงบิดมันมาจัดๆในช่วงกลางทำให้มันเป็นรถที่โคตรสนุกและ control ได้ง่ายในการขับขี่บนถนนที่คดเคี้ยวโครงสร้างที่บ้าพลังนี่คือจุด peak ในยุคที่รถสูบเดี่ยวส่วนใหญ่ยังคงใช้เฟรมธรรมดาแต่ SZR660 จัดเต็มด้วยเฟรม Delta Box อลูมิเนียมเฟรมเดียวกับซูเปอร์สปอร์ตของ Yamaha แถม swing arm ยังอิงมาจากรถแข่งอีกด้วยครับน้ำหนักโครงสร้างเทพขนาดนี้ทำให้รถน้ำหนักแห้งมันเบาหวิวแค่ 159 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับนี่มันคือซูเปอร์สปอร์ตสูบเดียวชัดๆเป็นการผสมผสานความสุดโต่งที่น่าทึ่งมากๆเลยครับเพื่อนๆ SZR660 ออกมาในช่วงที่กระแส Super Single กำลัง peak สุดๆแม้แต่